พักอาศัยอยู่ที่วัดนะคะทั้งตลอดสามวันนี้เรียนเชิญค่ะอาจารย์
หิวข้าวหรือยังจ๊ะ <coughs> ไหนใครทานข้าวเช้ามาหรือยัง ยกมือขึ้น ไหนใครยังไม่ได้ทาน โอ้ เดี๋ยวอาหารเริ่มมาแล้ว เอ่อ พี่หมอขอ เอ่อ ผู้ชายสองคนเป็นอาสาสมัคร แล้วก็ท่านผู้หญิงสองคนนะคะ คุณพี่หมอเลือกเลยนะคะ แล้วก็ไปที่สำนักงานเนาะ แล้วก็ไปดูถาดหลุมนะคะ ว่าทำความสะอาดโน่นนี่นั่นเรียบร้อยหรือไม่อย่างไรนะคะ พอเวลานำเสนอเสร็จปุ๊บ ช่วงเที่ยงเราก็จะได้รับประทานอาหาร แล้วก็เราจะเริ่มกับการอบรมชั่วโมงแรกคือ สิบสองจุดหนึ่งห้า เริ่มเลยนะคะ ดังนั้นคนเป็นพยาบาลเขาก็จะทานอาหารแบบเร็วมากเลย เหมือนเครื่องจักรกล ปุ๊บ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  ห้านาทีเสร็จนะคะ ปลาโลมาทั้งตัวก็ทานเสร็จได้นะคะ ดังนั้นเวลาทุกอย่างจึงมีค่ามากจริงๆ เพื่อให้ได้รับ การอบรมหรือได้รับความรู้จากคณะวิทยากรนะคะ เชี่ยวชาญทั้งหมดเลย ดังนั้นนะคะ ขออนุญาตในการ แนะนำสถานที่นะคะ เมื่อแนะนำสถานที่เสร็จแล้วก็จะเป็นการแนะนำข้อวัดปฏิบัติ ซึ่งข้อวัดปฏิบัตินั้นจะให้พระอาจารย์โอโม พระอาจารย์โอโมจะไปฉันภัตหรือหรือไม่คะ หรือว่าอยู่หรือไง เอาเอาตามเวลา สิบเอ็ด ใช่ไหม เลิก สิบเอ็ด เนาะ อ่า ส่วนของพี่พราหมณ์นะ คนมาที่นี่ก็จะเรียกทางนี้ว่าพี่พราหมณ์นะคะ อายุ สามสิบเก้า ปีนี้นะคะ ก็จะเข้าอายุ สี่สิบ เดือนพฤษภาคม นะ อ่า พฤษภาคมปี หกเจ็ด ก็จะเข้า สี่สิบ ปีบริบูรณ์นะ ก็จะเริ่มเป็น อ่า คนชราแล้วนะ ความสาวก็จะเริ่มหมดไป ก็จะเข้าสู่วัยของการทำงาน การศึกษา การเอาจริงเอาจังในชีวิตของตนเอง พอไปถึงอายุ ห้าสิบห้า นะคะ ก็จะเริ่มเป็นช่วงที่ พยายามหาสิ่งที่เป็นปรัชญาชีวิต จิตวิญญาณ และก็ความสงบสุข หลัง หกสิบห้า ปีนะคะ ก็จะเป็นการปลดพันธนาการทุกอย่าง ก็จะเข้าสู่ระเบียบของการ นอนติดเตียง <laughs> แล้วแต่นะ ใครมีบุญนะคะ จะวัดกันตรงนี้แหละว่าหลังจาก หกสิบห้า ปีหรือเข้า เจ็ดสิบ ปี ถ้ายังไม่ได้นอนติดเตียง ถือว่าคุณเป็นคนที่มีบุญบารมี ถ้า เจ็ดสิบห้า ปีเข้า แปดสิบ ปี คุณยังไม่ได้นอนติดเตียงอีก ยังสามารถทานอาหารได้ เดินได้ ไปไหนมาไหนได้ ความจำดี ทุกอย่างก็ถือว่าคุณเป็นคนมีบุญมาก ถ้าไปแตะถึง แปดสิบ ปุ๊บ คุณก็จะได้พักผ่อน สักประมาณ สามถึงห้า เดือน คุณก็เตรียมตัวที่จะลาจากโลกนี้ไป เพื่อที่จะไปต่ออีกวันพรุ่งนี้ ทันทีนะคะ อันนี้หลักการทางพุทธศาสนาพูดเช่นนั้น หลังจากที่เราหลับตาปุ๊บ จะเป็นความฝัน นะ หลับปุ๊บความฝันจะเข้ามา ฉะนั้นความตายเวลาเราหลับปุ๊บลืมตาขึ้นมาก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่เราจะต้องไป อยู่อาศัยสัมผัสกับที่ตรงนั้น อาจจะลืมตาขึ้นมาก็มาเป็นลูกแง่ของใครบางคน อาจจะเป็นลูกมนุษย์ อาจจะเป็นลูกช้าง ลูกม้า ลูกวัว ลูกควาย คุณก็ต้องเรียนรู้ตามวัฒนธรรมองค์กรของแต่ละ ชนิดไป ถ้าคุณเกิดมาเป็นวัว ควาย แม่ของคุณก็จะสอนว่านี่คืออาหารของคุณ นี่คือที่อยู่ของคุณ นี่คือหน้าที่ของคุณนะคะ พุทธศาสนาสอนได้เพียงทางไป แต่พุทธศาสนาลึกล้ำไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าคุณอยากไปคุณเลือกได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าคุณเลือกได้ ด้วยปัจจุบันขณะ เห็นไหม เลือกได้นะคะ ดังนั้นวิถีการอิงอาศัยในโลกปัจจุบันของเรา เราไม่รู้ว่าเราจะแตะถึง แปดสิบ ไหม เพราะทุกวันความตายมันอยู่ต่อหน้าเราตลอดเวลา เด็กก็ตายได้ผู้ใหญ่ก็ตายดี คนแก่ยิ่งอยู่ยิ่งอายุยืน เพราะยมทูตเขาไม่ได้อยากได้ ถ้าตายไปแล้วกว่าจะเดินทางไปหาท่านก็นานเนาะ คน แปดสิบ เก้าสิบ ไอ้พวกเรานี่แหละ ตายเร็วตายดีนะ ตายเร็วด้วยตายดีด้วยนะคะ ดังนั้นให้อาศัยความรู้ที่วิทยากรมาถ่ายทอด ดูวิชั่นของท่าน ดูทัศนคติของท่าน นะคะ ดู ความคิด ดูจิตวิญญาณของแต่ละท่านแต่ละคนที่มาพรั่งพรู ทั้งบางคนมีความสำเร็จเขาจะมาพรั่งพรูความสำเร็จ บางคนเขามีทัศนคติเชิงบวก รับรู้ทัศนคติเชิงบวก บางคนมาบอกแนวทาง รับรู้แนวทาง บางคนมาบอกจิตวิญญาณ ก็ต้องรับรู้ในเรื่องราวของจิตวิญญาณว่าสิ่งเหล่านี้เป็น important มีความสำคัญกับเราอย่างไร นะคะ อ่า ดังนั้นเราจะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆตามตารางนะคะ ไม่ว่าแต่การ palliative care การบำบัดแบบองค์รวมเป็นอย่างไร นะ ทำไมเราต้องรู้ก้าวเข้าไปสู่การสอบ เพราะหลังจากคุณจากการที่คุณเป็นพยาบาลแล้ว คุณจะเห็นถึงองค์รวมมิติในการรักษา ใน โลกาภิวัตน์ ยุคใหม่จะเป็นการรักษาไม่เหมือนเดิม มันจะเป็นไปแบบไหนนะ ต่อไปนี้นะคะ มันจะมีการเอาความเชื่อ เอาพิธีกรรมเข้ามารักษาคนด้วย เอาดนตรีมารักษาคนด้วยนะคะ เอาคำสอน เอาบทสวดมนต์บางอย่างมารักษาคนด้วย มีหลักสูตรที่พี่พราหมณ์ไปเรียนเนี่ยสมาธิกับการรักษาโรคนี้ รักษาโรคมะเร็ง ระยะสุดท้ายที่หมอไม่สามารถรับมือได้แล้วคือปล่อยให้ตายนะคะ แต่เราขอเคสนี้จากโรงพยาบาลเพื่อเอามารักษา ฟื้นฟูด้วยการทำสมาธิและสวดมนต์ว่าจะหายไหม โรงพยาบาลก็เห็นดีด้วยนะ คนจะตายแล้วก็ต้องไปแบบนั้นเนาะถึงจะไปสงบ ปรากฏว่าเมื่อเข้ามารักษากับเราแปดเดือน ปรากฏว่า โรคมะเร็งนะที่เป็นเซลล์ที่ตายไปแล้วเนี่ยฟื้นขึ้นมานะคะ ทุกอย่างโรคข้างในก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ จนเข้าหนึ่งปีแล้วก็ปีกับอีกห้าเดือนก็หายขาด เราสามารถรักษาคนเป็นโรคมะเร็งได้ถึงแปดคน โดยไม่ต้องใช้ยา